เนื่องจากที่ดินเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ทั้งในด้านของการบริหารและการพัฒนาประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจสังคมและการปกครอง การจัดทำระบบการบริหารจัดการที่ดิน หรือที่เรียกอย่างสั้นๆว่า ระบบที่ดิน เป็นระบบทะเบียนขนาดใหญ่ ที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับที่ดินจึงมีความจำเป็นยิ่ง นายอนุวัฒน์ เมธีวิบูลย์วุฒิอธิบดีกรมที่ดินจึงได้ลงพื้นที่ตรวจความก้าวหน้าโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศที่ดินที่สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี
จากในสารระบบจากโฉนดที่ดินและระวางแผนที่ สแกนเข้าเป็นระบบดิจิทัล ได้เกือบ 100% เชื่อมั่นว่าจะสามารถส่งงานของสำนักงานที่ดินจังหวัดได้ภายใน 2 เดือนข้างหน้า ส่วนของสำนักงานที่ดินจังหวัดสาขาต่างๆในอุบลราชธานีกับที่หนองคายก็จะเป็นอีกประมาณ 6 แห่ง ซึ่งจะต้องดำเนินการให้เสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์และตรวจรับงานให้เสร็จภายในเดือนเมษา ส่วนที่เหลือของทุกสาขาและสำนักงานก็จะต้องให้เสร็จภายในปลายปีงบประมาณ 2554
การมีฐานข้อมูลที่ดินและสารสนเทศที่ดินที่สามารถตอบสนองงานในทุกด้านจะเปลี่ยนจากการปฏิบัติงานจากระบบมือซึ่งมีความล่าช้าไม่มีประสิทธิภาพไม่โปร่งใสไปสู่การปฏิบัติงานในแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่มีประสิทธิภาพโปร่งใสและประหยัดมากยิ่งขึ้น
ในระบบสารสนเทศของสำนักงานที่ดิน ที่เราสามารถจัดจ้างได้ในช่วง 3 ปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่อุบลราชธานีทั้งจังหวัดหนองคายทั้งจังหวัด กรุงเทพประมาณ 7 สำนักงานสาขา และที่จังหวัดสงขลา เฉพาะที่สำนักงานที่ดิน สาขาหาดใหญ่ คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในงบประมาณ 2555 เมื่อเสร็จแล้วเนี่ย จะทำให้ระบบการให้บริการประชาชน จากการที่ต้องใช้ระบบ ด้วยมือ มาเป็นระบบดิจิทัลหรือระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ จะเพิ่มความสะดวกรวดเร็วความแม่นยำ แล้วก็ป้องกันการทุจริตได้อย่างเหมาะสม ซึ่งหลังจากข้อมูลนี้เสร็จแล้วเนี่ยถ้ากรมที่ดินยังมีงบประมาณที่ทาง รัฐบาลสนับสนุนต่อ หรือได้รับเงินกู้ก็คาดว่าจะใช้เงินอีกไม่กี่พันล้านบาทจะสามารถทำให้เสร็จได้ทั้งประเทศอย่างไรก็ตาม สิ่งที่ระบบสารสนเทศจะสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนก็คือ ความรวดเร็วความแม่นยำและความปลอดภัยสำหรับผู้ที่มีหนังสือแสดงสิทธิ์และผู้ที่ต้องการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมที่ทุกสำนักงานที่ดินจังหวัดสาขาที่ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วครับ
การจัดทำระบบสารสนเทศนี้จะส่งผลให้การกำหนดนโยบายและการบริหารจัดการที่ดินของประเทศมีความรวดเร็วถูกต้องและมีประสิทธิภาพทั้งนี้สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานที่ดินทุกแห่งหรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์กรมที่ดิน www.dol.go.th